อ่านักเรียนรู้จักสิ่งของโบราณอะไรบ้างคะ
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ แต่ที่โรงเรียนของเราในห้องแหล่งเรียนรู้ของเรามีของโบราณที่นักเรียนรู้จักหรือไม่
มี
มี มีอะไรบ้างที่นักเรียนรู้จัก
ติดข้าวน้อย
มีกระติบข้าว มีอะไรอีก
ที่ตำพริก ที่ตำพริกที่ตำพริก
ที่ตำพริก
รถอีแต๊กรถอีแต๊ก แล้วก็รถ
อ๋อล้อเกวียนเหรอคะ
ใช่
มีอะไรอีกที่นักเรียนรู้จัก
เลื่อยเลื่อยเลื่อยไห
มีเลื่อยโบราณด้วยเหรอคะ
มีไหไห
มีไห มีแจกัน มีอะไรอีก
มีตีนไก่ มีกระน้อยมีกระมีกระดูกกระดูก
ที่ขูดมะพร้าวเป็นกระต่าย กระต่ายใช้ขูดมะพร้าวใช่ไหมคะ และก็มีแหด้วย ใครเห็นแหอยู่ในนั้นบ้าง นักเรียนรู้จักวิธีการใช้แหไหม
รู้จักค่ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปเปิดห้องแหล่งเรียนรู้กัน และเราจะไปดูว่าในนั้นมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง นักเรียนอยากไปไหมคะ อ่าใครอยากไปยกมือขึ้น โอเค อ่ามือลง
ว้าวอันนี้อะไรคะครูครับอันนี้อะไรเหรอครับครูครับอันนี้เรียกว่าอะไรไม่รู้มันเรียกว่ากระเดื่อง
เรียกว่าอะไรนะแก้ม
กระเดื่อง
กระเดืองหรือเปล่าคะ ใช่ไหม
กระเดื่อง
เขาเอาไว้ทำอะไรคะ
ตีข้าว
แก้มอ่านดูซิเขาเอาไว้ทำอะไร
เครื่องตำข้าวชนิดหนึ่ง
เครื่องตำข้าว
คุณครูคะอันนี้คืออะไร
อันนี้ก็คือ แคน แคนก็คือเครื่องดนตรี เห็นไหมคะ นี่ตรงนี้บอกเครื่องดนตรีพื้นบ้าน นักเรียนเคยฟังหมอลำไหม
เคย
เคย จะเห็นเขาเป่าแคนไหมคะ
เคยเห็นเครื่องดนตรี
ใช่ค่ะ
นี่ไงครับพี่จ๋า นี่ทำมาจากไม้เหรอครับ
อันนี้ทำมาจากไม้ค่ะ
แล้วทำไมมันมีเหล็กเคลือบด้วยล่ะครับ
อ๋อ เขาเอาเหล็กมาล้อมรอบไว้เพื่อที่จะให้ทนทาน เพื่อความทน ใช้เหล็ก เพราะเหล็กกับไม้อันไหนแข็งกว่ากันคะ
เหล็กครับ
เหล็กแข็งกว่า เอาเหล็กมาล้อมไม้ไว้
แล้วทำไมอันนี้
อะไรนะคะ ปืนแก๊ปเหรอคะ เขาเอาไปทำอะไรเนี่ย
เอาไว้
นักเรียนรู้ไหม
เอาไว้ตอนลบครับ
ไม่ใช่ อ่านดูซิ
มันเหมือนปืนยิงปลา
ปืนที่ชาวบ้านใช้ยิงสัตว์
อ๋อในป่า
มักเป็นปืนยาว ลำกล้องทำด้วยเหล็ก อัดดินปืนและกระสุน
อุ้ยครับอันนี้คือปืนยิงปลาครับ
เหรอคะ
เคยเห็นเขาเอาไปยิงอยู่ตั้งแต่วัดฟักเลยนะเนี่ยมันยิงคนเนี่ยมันจะมีลูกกระสุนติดอยู่ตรงนี้
วันนี้เราได้เข้าไปในห้องแหล่งเรียนรู้ใช่ไหมคะ นักเรียนเจอของอะไรบ้าง
แล้ว
อ่านธันวาเจออะไรบ้างคะ
กีตาร์
กีตาร์โบราณไอ
แล้วก็เตารีด
อ่าเตารีดโบราณด้วย อ่ะใหม่เจออะไร
เจอเขา
ที่ตำพริกแล้วก็ตำแป้งใช่ไหมคะออมสินเจออะไรคะเอ่อรถที่เป็นไม้ใช่ไหมคะ ล้อเกวียนใช่ไหมอ่าน้ำมนต์
เตารีดโบราณ
เตารีดโบราณเหมือนกัน เตารีดโบราณเขาใช้อะไรใส่เข้าไปเพื่อให้มีความร้อน ใส่ถ่าน ถ่านที่เป็นถ่านไฟฉายเหมือนถ่านไฟฉายเหรอคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ แต่เป็นถ่าน
เป็นถ่านร้อนๆ
ถ่านร้อนๆเหมือนถ่านที่เวลาเราย่างไก่ย่างป่าใช่ไหม
สีดำเขา
อ่าไอโฟน
เด็กชี
อ่าเจอเหล็กชีแล้วก็ฉมวก นักเรียนคะ ฉมวกนี่เขาเอาไว้ทำอะไร จำได้ไหม
จับปลาจับปลา
เขาเอาไว้แทงปลา เป็นเครื่องมือโบราณที่เอาไว้หาอาหาร หาปลามาทำอาหารใช่ไหมคะ
แล้วก็ใส่ในหนังค่ะ
ค่ะ แล้วก็เหล็กชีนะคะ เหล็กชีเขาเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้เหลาไม้
เอาไว้เจาะไม้ เห็นอะไรอีก
หนูเห็นเหรียญค่ะ
เห็นเหรียญโบราณใช่ไหมคะ
หนูก็เห็นเห็นหินโบราณผมเห็นเขา
เห็นหินโบราณหลังจากที่เราได้ออกมาจากห้องแหล่งเรียนรู้ เราได้คำศัพท์มาหลายคำไหมคะ หลายคำมากเลย เรามาดูกันนะคะ มาทบทวนคำศัพท์ว่านักเรียนจะจำความหมายของคำเหล่านั้นยังได้ยังจำได้อยู่หรือไม่นะคะ อ่านักเรียนอ่านบนกระดานพร้อมกันค่ะ
คำศัพท์น่ารู้วัฒนธรรม
เก่งมากค่ะ คำที่หนึ่ง
กระ
กระต่ากระต่าคืออะไร ใครจำได้บ้าง
กระตา กระต้า
คือตะกร้าใช่ไหมคะ ตะกร้าเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ใส่ของ
เอาไว้ใส่ของนะคะ คำที่สองอ่านว่า
กระบุง
กระบุง อ่ะคำที่สามคำว่า ข้อง ข้องคืออะไร
ที่จะปลา
เอาไว้ใส่อะไร
ปลา
เอาไว้ใส่ปลา
สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเราทำรูปปั้นจำลองกระเดื่องและครกไม้ตามนี้เลยค่ะ ครกกระเดื่องเป็นของใช้พื้นบ้านสำหรับ ตำข้าว ตำถั่ว ตำข้าวโพด ตำแป้งเป็นต้น กระติบข้าวคือภาชนะในการเก็บอาหาร
หลังจากที่เราได้เข้าไปศึกษา ค้นคว้าในห้องแหล่งเรียนรู้ที่โรงเรียนของเรา นักเรียนได้ความรู้ไหมคะ ได้ ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องรู้จัก
อ่าว่าไงคะ
ได้รู้จักข้าวของเครื่องใช้ในสมัยโบราณค่ะ
ได้รู้จักข้าวของเครื่องใช้ในสมัยโบราณใช่ไหมคะ ของบางอย่างเขาใช้มาตั้งแต่เรายังไม่เกิด นักเรียนเกิดมาก็ไม่เคย ไม่เคยเห็นไม่เคยใช้ แต่เราจะไปเห็นได้ที่ห้องแหล่งเรียนรู้ของเรา อ่าน้ำมนต์ว่าไงคะ
ได้รู้จักการใช้ชีวิตของคนสมัยโบราณค่ะ
ได้รู้จักการใช้ชีวิตของคนในสมัยโบราณ นักเรียนคะ การใช้ชีวิตของคน
คำศัพท์น่ารู้สู่วัฒนธรรม